สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกับเฉลิมชาติเช่นเคยนะครับ ก็ มีใคร มีโชคมีลาภไหมเนาะ ถือว่า ก็พอได้ปนอยู่เด้อ งวดนี้ ถือว่าเลขแม่ตะเคียนเข้าตรงๆเลยนะครับ ก็ถือว่าได้โชคกันอยู่เนาะ ก็ ท่านไหนยังไม่ทันได้โชคก็ไม่เป็นไรนะครับสู้ต่อนะครับก็ พยายามดูให้ดีๆนะครับเลขแม่ตะเคียนก็พลาดบ่ได้นะครับ ก็ดู วิเคราะห์สูตรวิเคราะห์ของเฉลิมชาตินำโชคก็ ถ้าสูตรล่างนะครับก็จะเป็นค่อนข้างจะไปหลักหน่วยเนาะก็มาหลักหน่วยจริงๆนะครับ เด่น7ตัวเด่นไม่เข้านะครับ ตัวกัน1กับ2นะครับเข้า2ที่หลักหน่วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวทางไว้วิเคราะห์หลักหน่วยเนาะ ก็สูตรนี้ก็ เอาไว้คลิปที่2นะครับสูตรนี้ก็เอาไว้ทำอีกทีนึงเนาะแต่จริงๆก็ FC หลายคนเขาก็ทำเป็นแล้วนะครับ เพราะว่าเขาไอ้แคปหน้าจอไว้แล้วเนาะ ที่เหลือก็เฉลิมชาติก็จะเอา มาให้ FC ที่เขายังทำไม่เป็นเนาะ ก็เอามาทำให้เพื่อนๆ FC ได้ดูกันอีกครั้งนะครับ สูตร2สูตรนะครับก็มี FC ขอมานะครับก็ได้มาแท็ก คลิปข้างล่างนะครับ ก็ขอมานะครับก็สูตรนี้ก็ไม่เข้านะครับเมื่อกี้หลุดนะครับ ไม่ชนด้วยนะครับไปชนที่7เป็นตัวเด่นนะครับ7ไม่มานะครับก็สูตรนี้ไม่เข้านะครับสูตรที่2ไม่เข้าเนาะเข้าแต่สูตรที่1นะครับ แต่ FC ก็ยังขอมาอยู่นะครับก็ ลองลงไปอีกเนาะอีกสัก งวดเนาะถ้าว่าสูตรที่2ไม่มาเราก็ต้องหยุดไว้นะครับต้องหยุดออกเนาะเพื่อจะเอาสูตรใหม่เข้ามาแทนนะครับ ก็คลิปนี้ FC ขอมาก็จัดไปครับ ก็เผื่อเอาไปเป็นแนวทางถ้าเขาเข้ามาอีกทีก็ เป็นโชคของเรานะครับ แต่ดูหลักๆก็ดูสูตรที่เข้าไว้ก่อนนะครับเรา ยืนสูตรที่เข้าไว้นะครับ เลขไม่มาก็ถือว่าไม่มาจริงๆนะครับแต่มันก็เป็นแค่แนวทางนะเฉลิมชาตินำโชคก็ไม่ได้บอกว่ามันดับนะ ว่ามันไม่มีเนาะ ตามสถิติก็ อย่างที่เราจะไปเอาไปจับลอตเตอรี่ก็จะไปจับ36อย่างนี้ก็คงเขาคงไม่มาเนาะจะไปจับ30หรือจะไปจับ60อย่างนี้เขาคงไม่มาด้วยกันนะครับ ก็ถ้าเข้ามา จะมาอย่างนี้07อย่างนี้เป็นไปได้37อย่างนี้เป็นไปได้นะครับ67อย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับ แต่จะเข้ามาด้วยกันน่ะ ตามที่สถิตินะครับ ก็ไม่มีนะไม่มีที่จะมาด้วยกันเลยนะอย่าง03 06 36อย่างเงี้ย เมื่อกี้เนี่ยเขาก็ไม่มาด้วยกันนะครับดูนะครับ ก็ถือว่าเป็น แยกตัวออกไปเนาะแยกตัวออกไปคิดว่าในสูตรของเรา3สูตรที่ชนน่ะมันจะต้องมีแน่นอนนะครับว่า มา2ตัวล่างเนาะ แล้วก็ส่วนมากของเราจะอยู่ที่หลักหน่วยหมดนะครับ ก็ถือว่าเป็น เอาไว้ไปยืนหลักหน่วยเนาะ ไปยืนหลักหน่วยนะครับ เดี๋ยวเฉลิมชาตินำโชคก็จะทำ สูตรหลักหน่วยล่างเนาะให้ดูก่อนนะครับว่า เอา2สูตรนี้ไปก่อนนะครับที่ว่า FC เขาขอมานะครับ ไปทำกันเลยครับ แม่เมื่อกี้ก็เสียดายมากนะครับว่า เฉลิมชาตินำโชคไม่ค่อยชอบ2เนาะ ก็เลยได้แค่เป็นตัวกันนะครับ ก็มาดูสูตรทำกันเลยนะครับว่า สูตรที่1นะครับเราจะเอาสูตรที่1ก่อนเนาะ สูตรที่1นะครับ สูตรนะครับ สูตรที่1นะครับใช้ ร้อยบนนะครับใช้ร้อยบนร้อยบนก็น่าจะเป็น วันนี้ผมยังไม่ได้ไปเอาไอ้ ซื้อที่ตรวจมานะครับก็เอาของนี่ก่อนเนาะเอาของที่ว่าเราจดไว้ก่อนนะครับนี่ที่เขาออกเนาะ เลขที่เขาออกตามนี้นะครับ ใช้ร้อยบนก็คือ5นะครับใช้5นะครับมาตั้งนะครับสูตรที่1นะครับ ใช้5วันนี้เฉลิมชาตินำโชคใช้เปลี่ยนปากกานะครับเพราะปากกาตัวเก่า น้ำหมึกหมดนะครับ ร้อยบนก็ใช้5นะครับคือ5นะครับบวกนะครับ บวก หน่วยครั้งที่1ครับหน่วยครั้งที่1ก็ได้กับ4 4นะครับเอา4มาบวกนะครับ แล้วก็ได้ผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์ก็คือ9นะครับ ผลลัพธ์ได้9นะครับแล้วก็ไปบวกเลขคงที่นะครับบวก3คงที่ก็ได้ที่2นะครับ เอา2ไปบวกเลขคงที่นะครับเอา2ไปบวกเลขคงที่ได้ที่5นะครับ เอา5ไปบวกเลขคงที่ครับบวก5นะครับบวก5ก็ได้ที่0นะครับ แล้วก็เรามาทำสูตรที่2เลยนะครับ ทำสูตรที่2นะครับสูตรที่2ก็ได้ที่ เอา10บนนะครับ10บนก็ได้ที่เลข9นะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ10บนก็ได้ที่เลข9นะครับเอาเลข9มาตั้งนะครับ เอาเลข9มาตั้งนะครับ เลข9บวกด้วย100ครั้งที่1นะครับบวกด้วย100ครั้งที่1ก็ได้ที่1นะครับ ได้เลข1นะครับ ก็เอาเลข1มาตั้งนะครับ บวกด้วย8คงที่นะครับเป็นเลขคงที่ของเรานะครับ แล้วก็เท่ากับนะครับ9บวก1เท่ากับ10นะครับเอา10บวก8เท่ากับ18นะครับเราก็ได้ที่8นะครับ เอา8เราได้ผลลัพธ์แล้วก็เอาผลลัพธ์ไปบวกกับเลขคงที่นะครับ เลขคงที่ก็คือเลข2นะครับ8บวก2ได้กับ0นะครับ เอา0ไปบวก1คงที่นะครับ0ไปบวก1คงที่ก็ได้กับ1นะครับ เอา1ไปบวกเลข1คงที่อีก1ครั้งนะครับก็ได้กับ2นะครับ เราก็ได้ทั้ง2สูตรแล้วนะครับ เราได้มาแล้วนะครับ2สูตรนะครับ คราวนี้เราก็จะเอาไปลงเนาะเอาไปลงแล้วเพื่อเปรียบเทียบนะครับว่ามันได้มายังไงนะครับ สูตรที่1เราก็ได้ที่9250นะครับ9250ครับ สูตรที่2เราก็ได้ที่8012นะครับ8012ครับ ก็ตามนี้ครับเพื่อนๆ ก็ได้ออกมาแล้วเนาะได้ออกมาก็รู้สึกว่างวดนี้จะมีชนนะครับ ถ้าเราเทียบ2สูตรเนาะ2สูตรนี้ก่อนนะครับเขาจะชนกันที่2กับ0 0กับ2นะครับชนกันที่0เนาะชนกันที่2นะครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้นะครับ เอาคลิปนี้ก็เอา2สูตรเป็นตัวเด่นนะครับเด่นล่างเนาะ เห็นไหมเฉลิมชาติก็เขียนผิดแล้วนะครับ ต้องขอโทษขออภัยมากๆนะครับ เด่นล่างนะครับ เพื่อจะเอาไปให้เพื่อนๆหรือ FC นะครับ เอาไป วิเคราะห์ ใส่กับตัวเลขของเพื่อนๆ ที่ทำได้นะครับหรือฝันหรืออะไรนะครับก็เอาไปไว้ดึงลอตเตอรี่นะครับ หยิบจับลอตเตอรี่ก่อนเนาะ ส่วนมากของเฉลิมชาตินำโชคนี่ถ้าว่าเข้า3สูตรนะครับชนกันที่3สูตรจะมาหลักหน่วยนะครับ อันนี้ชนกันที่ 0นะครับ0กับ2นะครับ ประจำ งวดวันที่16นะครับ ทับ6ครับ ทับ67นะครับเลขสวยมากๆครับ66ครับก็คลิปนี้ก็น่าจะเป็นที่ว่าตามใจ FC นะครับตามใจแฟนคลับนะครับที่ ส่งคอมเมนต์เข้ามานะครับต้องการสูตร1กับ2นะครับ ก็เอาไปก่อนเนาะเพราะว่า FC บางท่านก็ยังตามสูตรนี้อยู่นะครับ ถึงแม้นว่าไอ้สูตรนี้เขาจะหลุดนะครับสูตรที่2เขาจะหลุดไปเนาะแต่ FC ก็ยังมั่นใจเขาอยู่นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับแต่งวดนี้ทั้ง2สูตรมาชนกันที่2 0กับ2นะครับก็ ดูไว้นะครับมองไว้นะครับเผื่อไปชนกับอาจารย์ท่านไหนนะครับ สำคัญสูตรนี้นะครับสูตรนี้ก็เฉลิมชาตินำโชคก็จะเอาลงคลิปต่อไปนะครับ ก็จะให้ครบ3สูตรเนาะจะได้เอามาไว้เป็นจับ แนวทางหลักหน่วยข้างล่างนะครับ เพื่อยืนยันเนาะว่า น่าจะมาหลักหน่วย เราก็ได้ไปจับลอตเตอรี่ได้ตรงๆนะครับ ครับงวดนี้คลิปนี้เฉลิมชาตินำโชคก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า FC ก็ขอมาเนาะสูตร1กับสูตร2นะครับ ก็ขอให้มีโชคนะครับ งวดเมื่อกี้ก็ได้โชคกันมา อีกหนึ่งครั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวแจ้งข่าวนะครับว่า แม่ตะเคียนเนาะเลขแม่ตะเคียนก็ ให้โชคมางวดนี้ตรงๆเลยนะครับสองงวดที่ผ่านมาก็ผิดอย่างละแต้มนะครับ แล้วก็ตรงๆทุกงวดนะครับแต่ก็ผิดอย่างละแต้มงวดนี้มา แม่ตะเคียนเขาให้ตรงๆมาเลยนะครับ ที่ใครยังจะตามแม่ เลขแม่ตะเคียนอยู่ก็รอคอยหน่อยนะครับเดี๋ยวให้เฉลิมชาตินำโชค หาผลไม้ไปถวายท่านก่อนนะครับ เพื่อ เราจะได้บอกกล่าวท่านเนาะที่ท่านให้โชคเรามานะครับ แต่เรื่องที่จะขอพรแก ของแม่ตะเคียนอีกทีนึงต้องรอให้เฉลิมชาตินำโชคปล่อยคลิปออกให้หมดก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไปขอพรท่านเนาะว่าเลขของเรากับเลขแม่ตะเคียนจะใกล้กันหรือเปล่านะครับ แล้วก็ แฟนคลับหรือว่าอาจารย์ท่านใดที่อยากจะเอาส่ง ข้อมูลนะครับ ข้อมูลหรืออยากจะร่วม วิเคราะห์นะครับ ก็ส่งข้อมูลเข้ามาได้นะครับ ที่ ใต้คลิปนะครับ ก็เฉลิมชาตินำโชคก็จะได้เอามาพิจารณานะครับ การที่ว่าเราทำ หรือว่าเลขมันหลุดหรืออะไรก็มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ก็ให้กำลังใจทุกคนนะครับ ผิดแล้วก็ทำใหม่นะครับ แก้ไขใหม่เนาะ สูตรแต่ละสูตรมันก็เป็นแค่แนวทางนะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนๆและอาจารย์ ต่างๆนะครับที่เข้ามา วางคอมเมนต์ให้นะครับ ก็เฉลิมชาติก็พยายามจะเอาFC หรืออาจารย์ที่มาวางคอมเมนต์ให้ก็เอามาขึ้นหน้าจอนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแก่กันเนาะเพื่อเป็นแนวทาง ครับก็คลิปนี้ก็เฉลิมชาตินำโชคก็ต้องขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้พบ กันกับ คลิปอีก สูตรอีกหนึ่งสูตรของ หลักหน่วยล่างนะครับ เป็นคลิปต่อไปนะครับ ครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมคลิปครับ สวัสดีครับ